สนับสนุนโดย เอ เจ ดี วี ดี
กลับมาจิงส์กลับมาซวยกันต่อกับกวนซ่านนักแสดงจากละครเรื่องรักเกิดในตลาดสด ซึ่งในตอนนี้ดีเจดอสและนิกกี้ความซวยยังไม่ถามหา แต่สิ่งที่ถามหาก็คือบทลงโทษต่อไปไง
เอาละครับ
ผมพร้อมแล้ว พร้อมแล้วที่จะเป็นฝ่ายไม่จริงบ้าง
เออ เดี๋ยวมาดูกันนะฮะ อ้าวเรียนเชิญจิ้งแมนเลยครับ
มาอีกแล้ว ตลกเยอะ ตลก
เฮ้ยอย่าเล่นกับเขานะเฮ้ย เขาเป็นคนนำพาความซวยนะครับ
อ๋อที่ผมซวยผมตบกระบาลเขาเนี่ยนะปาดโถเอ้ยตบอีกทีแล้วเสร็จเลยดิอย่างงี้
แจ็คไรเดอร์ยังจำได้ไหมบทลงโทษแรกที่ซวยกันก็เพราะตบจิงส์แมนนั่นแหละมาบทลงโทษนี้กล้าตบจิงส์แมนอีกบอกได้คำเดียวว่าน่าเป็นห่วง
เอาละฮะเดี๋ยวเรามาดูบทลงโทษเกมนี้ของเราเอาครับบทลงโทษของเราก็คือ
จุกเสียดแน่นท้อง
จุกเสียดแน่นท้องคิดว่าคืออะไรฮะบทลงโทษ
แม่ดูตอนนี้จิงแมนจะรักนิกกี้มากนะฮะ
จูบซิจูบกันจูบซิจูบซิจูบซิ
รักกันนะรักกันนะ
เมื่อกี้ที่ผมซวยผมจูบมันนี่แหละ
เอาเหรอ
อยากอยากล้างซวยป่ะจูบพี่หนุ่ยคืน
เฮ้ยโอ้
อ่ะมาว่ากันดีกว่าจุกเสียดแน่นท้อง
กินน้ำทีเดียวหมดขวดนึงหรือเปล่า
กินกินน้ำ
กินเอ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 ยาลดกรดป่ะ
ยาลดกรดเหรอฟู่ๆนะ
เออฟู่ๆป่ะ
ไม่รู้แหละว่าจะกินไม่กินไม่รู้แหละ
เอ้ามาเล่นเกมนี้เล่นยังไงจิ้งแมนบอกหน่อยดีกว่าฮะ
อ่ะดูคำสั่งครับ
นับเลขต่อกันห้ามเกินครั้งละสามตัวเลขใครนับโดนเลขยี่สิบเอ็ดคนนั้นจริง
คนนับคนแรกไม่ค่อยโดน
คิดเหรอมันก็วนไปที่เดิม
หนึ่งสองสาม
<laughs> คุณมาถูกทางแล้วแจ็คไรเดอร์ถ้ารู้ว่านับเป็นคนแรกแล้วไม่ซวยจะรอช้าเพื่ออะไรผมนับถือความมั่นใจเด็ดเดี่ยวของคุณจริงๆนะจะบอกให้
สี่
ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
สิบ
สิบเอ็ดสิบสองสิบสาม
สิบสี่สิบห้าสิบหก
สิบเจ็ด
สิบเจ็ดแล้ว
ผมอยากให้พี่ไง
บะแล้วบะแล้วเคยได้ยินมาแต่ความซวยไม่มีใครสามารถกำหนดได้แต่ตอนนี้ผู้ที่จะมากำหนดความซวยให้กับแจ็คไรเดอร์และคุณหนุ่ยมีเพียงคนเดียวนั่นก็คือ ดีเจเดย์นั่นเอง
สิบแปด สิบเก้า
ยี่สิบ
นับคนแรกไม่โดน
คนนับคนแรกไม่ค่อยโดน
คนนับคนแรกไม่ค่อยโดน
สิบแล้วอะไร
นับเลย
สิบเก้า
บ้านับถอยหลังอะไรหรอ
ยี่สิบแล้วอะไร
นับ
ยี่สิบเอ็ด
มันจบแล้วมันหมดแล้วความมั่นใจที่มีเหลืออยู่ของแจ็คไรเดอร์แต่สิ่งที่เหลืออยู่ตอนนี้ก็คือบทลงโทษไง <laughs> งั้นจิงส์แมนเชิญเปิดบทลงโทษได้เลย
โดนลูกปิงปองอัดใส่พุงนะฮะ
คุณแจ็คก็ได้ฮะ
คุณสมควรที่เป็นคนโดนที่สุดแล้ว
ใช่ดูพุง
ใช่เพราะว่าโดนลูกปิงปองอัดใส่พุงนี่คนอื่นไม่ใช่ฮะ
แนะนำครับลูกปิงปองชุบน้ำก่อนครับ
แม่ทำแบบนั้นมันดูรุนแรงเกินไปนะครับพี่หนุ่ยเราก็ใช้แค่ รับรองเลยว่าไม่เจ็บแต่เอ๊ะทำไมต้องทำเสียงสูงด้วยล่ะทั้งๆที่ไม่ได้โกหกซะหน่อยเชื่อไหม
สำหรับตอนนี้เราก็เตรียมตัวเรียบร้อย
เดี๋ยวเมื่อกี้ตอนที่เราเตรียมกันเนี่ย
ครับผม
ทีมงานเลยบอกว่าผมเล่นแล้วทุกอันไม่เจ็บ
ไม่เจ็บ
โอ้หลุดมือหลุดมือหลุดมือโทษหลุดมือ
โอ้หลุดมือ
หลุดมือยังยังหลุดมือหลุดมือ
นี่แค่กระดาษทำหลุดมือก็ทำเอาแจ็คไรเดอร์ถึงขนาดสะดุ้งแล้วถ้าโดนลูกปิงปองอัดใส่พุงล่ะงานนี้คงไม่มีสะดุ้งแล้วล่ะคงมีแต่สะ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 ใจ <laughs> สะใจจริงๆ
หนึ่งสองสาม
โอ้ยโอ้ย
นิกกี้ฮะนิกกี้ขยับขึ้นมานิกกี้ขยับขึ้นมา
หนึ่ง
ของแก้มของแก้ม
ของแก้มนะของแก้ม เฮ้ย โอ้ยโอ้ยแจ็คไรเดอร์
ความรู้สึกเป็นไงฮะ
เฉยๆครับๆคือคำว่าเจ็บกับผมนี่เรียกว่าไม่เคยเจอกัน
เฉย
อ๋อ
แต่ว่าก็มีฝากรอยไว้ทุกอัน
ก็นี่ฮะเขารักพี่อ่ะพี่แจ็ค นี่ไง
เฮ้ยเจ็บอารมณ์เสียเว้ย
ต้องขอบอกเลยว่าบทลงโทษนี้ทำเอาแจ็คไรเดอร์ทั้งจุกเสียดแน่นท้องแถมยังได้ความจริงเพิ่มไปอีกโอ้โหช่างเป็นผู้ชายที่น่าสงสารจริงๆคุณว่าไหม
เอามาเกมต่อไปดีกว่าฮะ
ครับผม
บทลงโทษของเราคืออะไรครับจิงแมน
เชิญนะ
ไร้ยางอาย
ไร้ยางอาย
อุ้ยนี่มันคำด่ามันเกี่ยวกับการลงโทษยังไงอ่ะ
อายที่เกี่ยวยังไงอ่ะก็
ถามคุณแหละ
อ๋อเหรอ
อะไร
นิกกี้ไม่รู้จัก นิกกี้เป็นคนที่
ไม่รู้จักเหรอ
รู้รู้รู้จักครับว่า
ไม่ไม่ไม่มีไม่รู้จักไม่มีด้วยไม่มี ไม่รู้จักจริงๆค่ะ
ไม่รู้รู้
แปลว่าอะไรอะไรยัง
คือไร้ยางอายอะไรยาง
เฮ้ยแปลสิความหมายแปลหมายถึง
ไม่เขินไม่อาย
ผมว่ารายการนี้คงไม่ธรรมดาคงไม่ใช่ไร้ยางอายอย่างนั้นหรอกว่ะผมว่าต้องมียางเกี่ยวกับยางพาราอะไรสักอย่าง
เอออาจารย์หนุ่ยอาจารย์หนุ่ย
คือจะให้พวกเราไปกรีดยางกันใช่ไหมฮะ
คือหนังก็ต้องหนังติ๊กผมไม่พอเข้าใจนี่เล่นยางพาราเลยนะฮะ โอ้มาเรามาดูดีกว่าว่าคำสั่งเกมนี้ทำอะไรฮะ กิ้วกิ้วหน้าไม่อายไปดู วี ที อาร์ พร้อมกันเลยดีกว่า
และก่อนการถ่ายทำเราได้ให้พิธีกรและแขกรับเชิญได้โชว์สเต็ปแดนซ์โดยที่พวกเขาไม่รู้ว่าให้เต้นไปเพื่ออะไรอ่ะถ้าอยากจะรู้ก็ต้องไปดูด้วยตาของตัวเอง
เออนี่บีบอยเขาเต้นกันอย่างนี้นะ
โอ้โห ปกติบีบอยเขาเต้นอย่างนี้เหรอครับ
ครับผมมันคือ basic ขั้นแรกครับ วันนี้ดูผู้ดีมากเลย
โอ้โหเอวเอวเอว โอ้โห โอ้โห
โหหนักสุด
แม่ อันนี้คนที่เอวตลอดเลยนะ
ตลอดใช้เอวใช้เอว
ป้าแถวไหน
ใช้เอว
แม่เห็นสเต็ปนี้ของนิกกี้แล้ว ผมขอเดาว่าคุณกำลังเต้นเพลง ช้างช้างช้าง น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า
ท่านี้กำลังมา
ดึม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 เห็นแล้วทำให้นึกถึงบรรยากาศงานวัดจริงๆ แจ็คไรเดอร์ก็อยากจะบอกคุณหนุ่ยว่าท่าที่มาแรงจริงในตอนนี้ก็ต้องเป็นท่าของ
นั่นไง ท่านี้
เต้นท่าเดิมอ่ะ
เฮ้ยผมเต้นหลายท่านะผมค่อยๆช้าๆเนิบเนิบ
มีรูดเก็บด้วยมีรูดเก็บด้วย
อ่าเรียบร้อยได้ดูไปแล้วนะ
เดี๋ยวนะจากบทลงโทษไร้ยางอายเนี่ยดูแล้วผมน้อยสุดเลยนะ
เอ้ยของผมโอเคของคุณเนี่ยแบบคุณแบบความแข็งแรงแล้วก็ตรรกะของร่างกาย มันมันใช้หมดเลยนะ
ใช้ทั้งทั้งตัวเลยอ่ะเต้นกันทำไมไม่รู้อยากรู้มีอะไรยังไงไปดูวิดีอาร์ต่อดีกว่าฮะ
ครับผม
หลังจากที่ทุกคนได้เต้นกันอย่างสนุกสุดเหวี่ยงกันไปแล้ว ก็ถึงเวลาที่ต้องตระเวนไปตามที่ต่างๆ เพื่อสอบถามคนทั่วไปว่าเมื่อได้เห็นท่าเต้นของห้าหนุ่มแล้ว จะชอบท่าเต้นของใครมากที่สุด งั้นไปดูกันเลยดีกว่า ใครจะเป็นขวัญใจของมหาชน
ผมว่าต้องคนต้องโหวตอะ
เบอร์สองค่ะ
ว้าว
ชอบเบอร์สองชอบพี่หนุ่ย
ตลกดีค่ะ
หนุ่ยเอ้ย ชอบคน
คนที่สองดีไหนเขาดูอีกทีได้ไหมคนที่สอง
โดย หนุ่ยเว้ยหนุ่ยเว้ย
ครับแล้วเลือกเบอร์สองก็มีมีมีจี้นิดนึงนะครับ
แม่คุณพี่เขาบอกว่าท่าเต้นของคุณหนุ่ยแสนแดงติดตลก แต่ดูจากสเต็ปน่าจะติดไปทางผีกระหังมากกว่านะครับ ดูดิกลางปีกเพื่อพับเลย
นี่อย่างนี้แหละ
เลือกเบอร์หนึ่งค่ะ
ไอ้คุณโดนนิกกี้
เพราะว่าน้องเขาเต้นกระฉับกระเฉงดี
กระฉับกระเฉงอะไร
บ้าบินดีค่ะ
ว้าว
เลือกเบอร์หนึ่งค่ะ
อะไรอะไร
เพราะว่าชอบท่าเต้นค่ะ
แฟนคลับ
พี่
อ้าวพี่เดพี่เดพี่เดมาแล้วเดี๋ยวพี่เดมาแล้ว
เลือกท่าที่ห้าค่ะกวนๆดี
เลือกไปเลือกไปเลือกไป
ชอบเบอร์ห้าเหตุผลเพราะว่าเต้นดูแบบเหนือผู้เหนือคนดีเหนือผู้เหนือคนดี
อ้าวเสมอแล้ว
เอาแล้วสิครับตอนนี้ดีเจเดนิกกี้และคุณหนุ่ยก็ได้คะแนนโหวตคนละสองคะแนนเท่ากันทำให้แจ็คไรเดอร์และดีเจดอสเหงาเหงาไม่มีใครเลือกสักคนใครก็ได้ช่วยเลือกดีเจดอสและแจ็คไรเดอร์หน่อยเถอะ
เลือกเบอร์ห้าครับชอบแปลกประหลาดดี
ก็เลือกเบอร์สองนะคะเพราะว่าชอบหน้าพี่เขาได้อารมณ์มาก ก็เลือกเบอร์หนึ่งนะคะ เพราะว่ามันได้ feel มากเลยอะค่ะ และหน้าเขาก็ตลกมากด้วย
ชอบหมายเลขสองนะครับ ก็ท่าเต้นเขาเหมือนคนบ้า คนบ้า คนบ้า เหมือนคนบออะไรอย่างเงี้ยอยู่อะ
เหมือนคนบ้าแล้ว
เขาชมคุณนะเนี่ย
หลังจากที่ได้ดู วี ที อาร์ กันเสร็จแล้ว คนที่โดนโหวตให้เป็นขวัญใจของมหาชนมากที่สุดก็คือ
คุณหนุ่ยครับ เฮ้ยแต่เรายังไม่รู้นะว่าเต้นมากสุดแล้วเป็นไง
งั้นเรามาดูครับว่าใครจะจิงส์นะครับ
เรตติ้งดีจริงงั้นเชิญจิงเลยละกันคุณหนุ่ยจิงครับ
เฮ้ยนี่มันซุปตานี่ว่าได้เป็นถึงขวัญใจของมหาชนแบบนี้จิงส์แมนต้องมอบรางวัลให้กับคุณหนุ่ยอัมพล คุณหนุ่ยแสนแดงไปเลย
หน้าไม่อายงั้นเอายางมารัดแก้ยางอายดีไหมคะ
กิ้วกิ้วหน้าไม่อาย <laughs> ก็ต้องโดนหนังยางมารัดหน้าเพื่อแก้ยางอายกันสักหน่อยแต่ว่าพี่หนุ่ยครับอย่าคิดว่ามันเป็นบทลงโทษเลยให้คิดซะว่าเป็นวิธีแก้ยางอาย
อ่ะงั้นพวกเราหยิบอุปกรณ์ฮะทีมงานบอกว่าคนละสองเส้นนะครับผม
นี่เลย ผมว่าดมเนี่ยก็ตายพอกัน อยากจะให้คุณผู้ชมทางบ้านได้กลิ่นมากเลย
กลิ่นมันเป็นอย่างเงี้ย
มัดเลยฮะอย่าให้ดมนะพี่ ปล่อยเบาๆนะฮะดิโอ๊ยโอ๊ย
นี่เดี๋ยวนี้เขาแบบมีการศัลยกรรมลิฟต์หน้านะฮะเพื่อให้ใบหน้าเนี่ยดูตรึงกระชับนะฮะแล้วก็ทำให้ใบหน้าเนี่ยได้สัดส่วนนะครับเดี๋ยวนี้เขามีการลิฟต์สาวๆนี้เขาชอบลิฟต์จมูกนะฮะ นี่ฮะลิฟต์จมูกครับผม
หลับตาไว้หลับตาไว้
โอ๊ะโอ๊ะ
เป็นเอ่อที่ดัดฟันไงเหมือนยาง
ใช่ดัดฟันยางยางดัดฟันไง
เริ่มจะเหมือนเด็กดักแด้นะฮะตอนนี้
โอ๊ะโอ๊ะครับกี่เส้นแล้ว
สี่เส้นละ
สี่ครับ ห้าหกเส้นแล้วครับอันนี้กี้ฮะเชิญฮะ
โอ้โอ้โทษโทษมันหลุดหลุดหลุดมือหลุดมือ
มันหลุด
หลุดมือ
เฮ้ยมันหลุดแล้วต้องใส่ใหม่
อย่าถ่ายรูปลงอินสตาแกรมป่ะ
ถ่ายดิ
เฮ้ยถ่ายถ่ายกี้ถ่าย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 ดิถ่ายดิ
ถ้าคุณหนุ่ยขอมาสักขนาดนี้เราจะไม่ให้ก็ดูใจร้ายจนเกินไปงั้นจัดไปตามคำขอ เป็นไงโอเคปะ
เฮ้ยกินข้าวหิวข้าวป่ะหิวข้าวหิวข้าว ปรบมือให้เขาด้วยด้วยโอ้โห เยี่ยมมากคุณสุดยอดจริง
โอ้โหทั้งสวยทั้งโดนแกล้งช่างน่าสงสารอะไรสักขนาดนี้และในตารางความ jinx คุณหนุ่ยก็ได้รับเพิ่มไปอีกหนึ่ง jinx แต่ไม่เป็นไรหนุ่ยแสนแดงความซวยผ่านพ้นไปความโชคดีจะเข้ามาทันที Jinx Man เชื่ออย่างนั้นเขาจึงขอมอบของล้างความซวยให้
เกมจบลงแล้วขอแต่วิดีคุณคือ The Jinx
ได้รับโทรศัพท์สมาร์ทโฟนไปเลย
อยากได้อะ
ต้องขอแสดงความยินดีกับคุณหนุ่ยแสนแดงจริงๆที่เป็นผู้โชคร้ายที่โชคดีที่สุดในวันนี้น่าอิจฉาเสียจริงๆได้ของรางวัลติดไม้ติดมือไปด้วย
สุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณกาแฟเนเจอร์กิฟต์รถมอเตอร์ไซค์ฮอนด้าและสสสชวนเพื่อนเลิกเหล้าโทรหนึ่งสี่หนึ่งสาม
เอาก่อนจะไปกันในวันนี้ฮะเดี๋ยวให้ทั้งสามท่านฝากผลงานกันหน่อยดีกว่าครับติดตามได้ที่ไหนอย่างไรบ้างครับ
ครับติดตามผมได้ครับรายการ โอ ไอ ซี นะครับทางช่อง Bang Channel นะครับแล้วก็มีรายการรักจริงปิงเกอร์ด้วยนะครับแล้วก็ไอ้จะแกล้งอะไรผมมันจะแกล้งอะไรผมอ่ะไม่แกล้งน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 ะไม่แกล้ง
หน้าเขาบังไฟอยู่
มี โอ ไอ ซี นะครับทาง Bang Channel นะครับยามีรักจริงปิงเกอร์นะครับยาและมีรถโรงเรียนนะครับแล้วก็เดี๋ยวเดือนหน้าเปิดกล้องเปิดกล้องละครเรื่องทองเรือเก้าทองเรือเก้าอะไรวะ ผมไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่มีอะไรอย่ามาแกล้งผมผมโรคจิตผมกลัว ผมกลัวแล้วก็มีทองเนื้อเก้าเดี๋ยวเปิดกล้องเดือนหน้าครับ
คุณแจ็คไรเดอร์ครับ
ของผมนะครับก็รายการวิชาตัวเบาในช่องเก้าเราเองวันศุกร์นะฮะสองทุ่มครึ่ง
ครับ
นะติดตามที่มนต์ในทีวีได้นะครับ
อ่ะนะฮะของคุณแจ็คไรเดอร์ก็ติดตามผลงานได้
แล้วก็ละครนะครับผมยังไม่มีนะยังไม่มีเลย
หนังอ่ะ
หนังตอนนี้ต้องบอกว่ายังไม่มีเหมือนกัน
ตอนนี้คิวเขาจันทร์อังคารพุธเป็นไงฮะ
เอางี้สรุปเหมือนไงตอนนี้แน่นมากคิวผมหัวเดือนท้ายเดือนเลย
คิวมีงานเหรอหัวเดือนท้ายเดือน
ก็มีสามสิบแล้วก็มีหนึ่งแล้วก็ตรงกลางว่างอยู่ใครจะสนใจก็เชิญ
ติดตามผลงานได้เขาก็มีผลงานอยู่พิธีกรนะฮะเอาคุณหนุ่ยคุณหนุ่ยฝากผลงานนิดนึง
ผมก็ฝากด้วยนะครับพิธีกรบีบอยตามงานแข่งที่น้อยนิดนะครับ
หนุ่ยพี่เศร้านะ
ผมว่าเปลี่ยนจากเปลี่ยนจากโทรศัพท์มือถือเนี่ยเป็นรถเข็นดีกว่า จะได้มีงาน
เศร้าอีกแล้ว
พิธีกรตามงานบีบอยทั่วไปจัดขึ้นเรื่อยๆเหนือใต้ออกตก
ตามงาน
วันนี้ผมสองงานแต่ยังไม่มีใครจ้างเลยวันๆไม่ทำอะไรเลยครับนอกจากขายของที่ตลาดนัดรถไฟ
โอเคนะฮะยังไงวันนี้ขอขอบคุณนะฮะทั้งสามท่านที่มาร่วมสนุกกับเรานะฮะขอบคุณคุณนิกกี้นะครับขอบคุณคุณแจ็คไรเดอร์และขอบคุณคุณหนุ่ยด้วยครับ
ขอบคุณมากครับนะฮะและเจอกันได้เลยนะครับกับ The Jinx ก๊วนป่วนซ่าทุกวันเสาร์เวลาห้าทุ่มครึ่งทาง Modern Nine ที วี นะครับ
วันนี้พวกเราห้าท่านฮะคงต้องลาไปก่อนเจอกันใหม่คราวหน้าไปแล้วครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอท่าขอท่าขอท่า
สัปดาห์หน้าเตรียมตัวเตรียมใจไปสัมผัสความสวยกับหกหนุ่มวงใหม่ที่แต่ละคนมั่นใจเต็มพิกัดว่างานนี้มีสวยและมีฮาอย่างแน่นอน
เฮ้ยมันสีม่วงของพี่นะ
ผมอยากจบเร็วๆแล้วรายการนี้ครับ
เดี๋ยวนะฮะไป ใส่บาตรที่อิตาลีกัน สปาเกตตี้
จะฮากันอ้วกแตกอ้วกแตนแค่ไหนต้องติดตามกันให้ได้นะครับผม